สื่อการเรียนรู้พระพุทธศาสนา เรื่อง เสขิยวัตร หมวดธัมเทสนาปฎิสังยุต
ขอความเจริญรุ่งเรืองในธรรม จงมีแด่ธรรมญาติทุกท่านครับพระอาจารย์มาพบกับพวกเราในเรื่องของเสขิยวัตรเสขิยวัตรคือข้อวัดปฏิบัติมารยาทที่ทำให้พระภิกษุ เป็นที่ตั้งแห่งความศรัทธาเลื่อมใสซึ่งต้องโชคดีว่า พระบรมศาสดาของเราก่อนบวชทรงเป็นพระราชโอรสมีชีวิตอยู่ในวังกษัตริย์กับนักบวชนี่จะมีสภาวะคล้ายกัน คือเป็นศูนย์รวมใจของมหาชน การจะเป็นศูนย์รวมใจได้จะต้องมีข้อวัดปฏิบัติ อันเป็นที่ตั้งแห่งความศรัทธาเลื่อมใส พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เอาข้อวัดปฏิบัติธรรมเนียมของกษัตริย์ มาเป็นข้อวัดปฏิบัติของนักบวชคือพระภิกษุในพระพุทธศาสนา เพราะฉะนั้นพ่อของเราไม่ธรรมดานะครับ เป็นเชื้อกษัตริย์ เสขิยวัตรนี่ก็เป็นส่วนหนึ่ง ที่พระองค์ได้ คัดเลือกข้อวัดปฏิบัติที่เหมาะสมของกษัตริย์ มาให้พระภิกษุได้ถือปฏิบัติมีอยู่4หมวด หมวดแรกว่าได้สารูปคือการนุ่งห่มการแต่งกาย อริยบทที่เหมาะสมกับความเป็นนักบวช หมวดที่2ว่าในเรื่องโภชนะปฏิสังยุต เป็นเรื่องการได้มาของอาหาร การบริโภคอาหาร เกี่ยวกับเรื่องอาหารทุกอย่างครับ หมวดที่3ว่าในเรื่องธัมเทสนาปฎิสังยุต อันนี้ว่าเรื่องการแสดงธรรม นะครับว่า จะแสดงธรรมอย่างไรที่เหมาะสม ทั้งผู้แสดงธรรมก็อยู่ในฐานะเป็นที่ตั้งแห่งความน่าเลื่อมใสศรัทธา และผู้ฟังธรรมก็พร้อมที่จะเห็นความสำคัญของธรรมที่รับฟังนั้น นำไปประพฤติปฏิบัติหรือที่เรียกว่าเคารพในธรรม และหมวดที่4ว่าได้เรื่องหมวดปกิณกะ วันนี้จะว่าด้วยเรื่องหมวดที่3ธัมเทสนาปฎิสังยุตนะครับ พวกเรา พุทธบริษัท ล้วนเคารพนับถือ ในพระรัตนตรัย และถามว่าพระสัมมา สัมพุทธเจ้าของเราเคารพอะไร พระองค์ก็ตรัสว่าพระองค์เคารพธรรม ธรรมะที่พระองค์ได้เข้าถึง นะครับ เพราะธรรมะนี่เองที่เปลี่ยนจากปุถุชนให้เป็นพระโพธิสัตว์ จากพระโพธิสัตว์ให้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เพราะธรรมะนี่นะครับ ท่านได้ตรัสว่า เวลาที่พระองค์แสดงธรรมนั้น ทรงมีความเคารพในธรรมและท่านก็อุปมาเหมือนราชสีห์จับสัตว์ ราชสีห์จะจับช้างจับกวางจับเก้ง แม้กระทั่งจับกระต่ายตัวเล็กๆก็จับด้วยความระมัดระวัง เพราะว่า จับช้างเนี่ยจับด้วยความระวังแล้ว ถ้าไม่ระวังเนี่ยอาจจะมีอันตรายได้แต่จับกระต่ายนะครับ จับกระต่ายตัวเล็กๆเนี่ยนะครับ มันไม่มีอันตรายเพราะกระต่ายมันไม่มีเขี้ยวไม่มีเล็บที่เป็นภัยต่อราชสีห์ แต่ถ้าจับกระต่ายแล้วกระต่ายมันหลุดไปได้ มันเอาไปคุยกันนะครับว่า ขนาดราชสีห์ยังจับเราไม่ได้ มันน่าอายครับ พระองค์จึงอุปมาว่าท่านแสดงธรรมเหมือนราชสีห์จับสัตว์ ไม่ว่าจะจับสัตว์ใหญ่หรือจับสัตว์เล็กจับด้วยความไม่ประมาทนะครับจะแสดงธรรมก็เช่นเดียวกัน จะแสดงธรรมกับนักบวชกับกษัตริย์กับพราหมณ์ แม้กับจันทานหรือว่าแสดงธรรมกับพวกขอทานในพรานทั้งหลาย ก็แสดงธรรมด้วยความไม่ประมาท นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องการแสดงธรรมเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญ ที่พระองค์ได้มารยาทข้อวัดปฏิบัติในการแสดงธรรมไว้ในธัมเทสนาปฎิสังยุตนะครับทั้งหมดมี16ข้อพระอาจารย์จะยกตัวอย่างนะครับ เราจะไม่แสดงธรรมแก่บุคคลไม่เจ็บไข้มีร่มในมือ มีไม้พรองมีสัตรามีอาวุธ สวมเขียงเท้าสวมรองเท้าไปในยานอยู่บนที่นอนนั่งรัดเข่า พันศีรษะคลุมศีรษะ เรานั่ง บนแผ่นดินไม่แสดงธรรมกับผู้นั่งบนอาสนะ ที่สูงกว่า เรายืนจะไม่แสดงธรรมกับคนที่นั่งอยู่ เราเดินไปข้างหน้าจะไม่แสดงธรรม เราจะไม่แสดงธรรมกับคนที่เดินไปข้างหน้า เราอยู่นอกทางจะไม่แสดงธรรมกับคนอยู่ในทางอันนี้เป็นต้นนะครับ จะเห็นว่าลักษณะ ที่กล่าวมาข้างต้น เป็นลักษณะของผู้ที่ไม่พร้อมจะฟังธรรม ในรูปแบบต่างๆนะครับ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแบ่ง ผู้ฟังธรรมไว้3ประเภทนะครับ ประเภทแรก ท่านอุปมาเหมือนหม้อคว่ำ เวลาหม้อคว่ำเราเอาน้ำไปเทมันจะลงที่ก้นหม้อ มันเข้าไปในหม้อไม่ได้ นั่นก็หมายความว่า ธัมเทสนาที่แสดงไปนะครับ คนรับก็รับไม่ได้คนแสดงธรรมก็เหนื่อยเปล่านะครับ ธรรมะที่เป็นของมีค่ายิ่ง ที่พระองค์บำเพ็ญบารมีมายาวนาน สละเลือดเนื้อชีวิตมายาวนาน ถ้าผู้ฟังธรรมไม่พร้อมจะฟังเนี่ย เปล่าประโยชน์ครับ นะครับเปลืองตัวด้วยนะครับ ประเภทแรกก็คือผู้ที่ไม่พร้อมจะฟังธรรมนะครับก็คือผู้ที่มีอากัปกิริยา ดัง16ประการที่กล่าวมาข้างต้นเป็นหม้อคว่ำครับเทเท่าไหร่ก็ไม่ลงนะครับ พวกที่2ผู้ฟังธรรมที่อุปมาเหมือนหน้าตัก เวลาเรานั่งนะครับ เราเอาของวางบนหน้าตักของเราของอยู่ที่หน้าตักใช่ไหมครับ แต่อย่าลุกนะครับเวลาลุกขึ้นขามันตรงใช่ไหมครับหน้าตักไม่มีเหลืออยู่ ของที่วางบนหน้าตักทั้งหมดนะครับมันก็จะตกลงสู่พื้น นะครับ ก็ท่านอุปมาอย่างนี้เหมือนกับคนที่มาฟังธรรมครับ คือตอนนั่งฟังธรรมเนี่ยตั้งใจฟังธรรม นะครับ แต่เมื่อจากที่ฟังธรรมไปแล้วลุกไปแล้วเนี่ย ธรรมะ ที่แสดงเท่าไหร่ก็ตาม ไม่ได้เอากลับไปด้วยครับเหมือนของบนหน้าตักลุกแล้วก็หล่นหมด อันนี้คือกลุ่มคนกลุ่มที่2นะครับ ซึ่งกลุ่มคนกลุ่มที่2เนี่ยเป็นกลุ่มที่มากที่สุดในการมาฟังธรรมครับ ตอนฟังธรรมเนี่ยชอบฟังครับ แต่อย่าลุกกลับบ้านครับ เมื่อลุกกลับบ้านไปแล้วถามว่าวันนี้ได้ฟังธรรมอะไรมาบ้าง นะครับก็บอกจะชอบใจแต่จำไม่ได้ครับ อันนี้คือกลุ่มที่2ที่เป็นคนกลุ่มใหญ่ในการฟังธรรมครับ คนกลุ่มที่3ที่มาฟังธรรม ท่านอุปมาเหมือนหม้อหงายเวลาเราเทน้ำใส่ลงไปในหม้อหงาย ใส่เท่าไหร่ก็รับหมดใช่ไหมครับ แล้วก็สามารถนำหม้อนั้นกลับไปที่บ้านได้ด้วยสามารถอุ้มน้ำนั้นกลับไปที่บ้านได้ด้วยก็คือเอาธรรมะเนี่ยกลับไปประพฤติปฏิบัติได้ด้วย อันนี้เป็นคนฟังธรรมกลุ่มที่3เวลาไปแสดงธรรมทุกที่จะมีคนฟังธรรม3ประเภทครับคือหม้อคว่ำหน้าตัก และหม้อหงาย นะครับ เมื่อไปแสดงธรรมแล้วให้ทำใจเลยว่าเจอ3ประเภทแน่นอนมากหรือน้อยก็แล้วแต่ นะครับ พวกหม้อคว่ำ เวลาไปแสดงธรรมแล้ว ให้เราตั้งใจไว้ว่า อย่าใส่ใจมาก นะครับอย่าใส่ใจมาก เพราะถ้าใส่ใจมากแล้ว บางทีถ้าเรารักษาอารมณ์ไม่ดีจะทำให้อารมณ์ของเราหงุดหงิดพอเราหงุดหงิดแล้วเดี๋ยวแสดงธรรมมันจะกระทบคนอื่นนะครับเช่นไปว่าร้ายเข้าเป็นต้นนะครับ ก็จะทำให้คนที่เป็นพวกหน้าตักกับพวกหม้อหงายเนี่ยเสียประโยชน์ไปด้วยนะครับ ก็ให้ระมัดระวังรักษาอารมณ์ไม่ดี เวลาเจอคนประเภทหม้อคว่ำ นะครับ กลุ่มที่2คือหน้าตัก เป็นคนกลุ่มใหญ่ที่มาฟังธรรมแต่ลุกแล้วมักจะลืมนะครับ คนกลุ่มนี้เวลาเราแสดงธรรมเรื่องที่สำคัญก็คือจะทำอย่างไร ให้คนกลุ่มหน้าตักเนี่ย แปลเปลี่ยนเป็นหม้อหงาย นี่คือประเด็นสำคัญ จะทำอย่างไรให้คนที่ชอบฟังธรรมะแต่ว่า ไม่ได้เอาธรรมะเนี่ยกลับไปประพฤติปฏิบัติที่บ้าน ในชีวิตประจำวัน ตรงนี้เนี่ย เป็นศิลปะของนักแสดงธรรมครับว่า ไปแสดงธรรมที่ใดก็ตาม สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือต้องบอกวิธีการ ว่าธรรมะที่แสดงเนี่ยจะเอาไปประพฤติปฏิบัติอย่างไร ประโยชน์ของการฟังธรรมนั้นเริ่มตั้งแต่ว่าได้ยินได้ฟัง จำได้เข้าใจ แต่ไม่จบที่เข้าใจนะครับ ธรรมะที่ได้ฟังนั้นต้องสามารถเอาไปแปลเปลี่ยนเป็นนิสัยให้ได้ เพราะถ้าธรรมะที่ได้ยินได้ฟังนั้นจบแค่ความเข้าใจ ไม่มีฤทธิ์ครับ แต่เมื่อใดที่ธรรมะที่ได้ยินได้ฟังนั้นกลายเป็นนิสัยได้ธรรมะนั้นจึงมีฤทธิ์ พระอาจารย์ยกตัวอย่างนะครับ ทานกุศลคือการให้ทานเนี่ย เป็นเหตุที่มาของโภคทรัพย์สมบัติ แม้จะเข้าใจเรื่องทานแตกฉานพิสดารเท่าไหร่ก็ตาม จะหยิบเรื่องทานมาอธิบายขยายความ โดยพิสดารเท่าไหร่ก็ตาม แต่ผู้ที่แสดงธรรมในเรื่องทานนั้น ไม่ทำทาน ชาติต่อไปก็จนเหมือนเดิมครับ อาจจะรวยปัญญา รวยปัญญา คือมีความรู้ธรรมะมากแต่กระเป๋าแห้งครับ เพราะว่าทานนั้นไม่ได้จบแค่ความเข้าใจ แต่ต้องไปจบที่ทำทานครับ อันนี้เป็นต้นนะครับว่า ธรรมะข้อใดข้อหนึ่งถ้าจบแค่ความเข้าใจไม่มีฤทธิ์ครับ ต้องกลายเป็นนิสัยให้ได้เพราะฉะนั้นเราไปแสดงธรรมนี่นะครับ ถ้าไปเจอพวกหน้าตักเนี่ย เราต้อง ถามตัวเองว่าเราจะเปลี่ยนจากพวกหน้าตักให้เป็นพวกหม้อหงายได้อย่างไร เราจะต้องบอกวิธีการว่าเอาไปทำอย่างไรนะครับ เทคนิคง่ายๆอย่างหนึ่งนะครับก็คือเราต้องเริ่มที่ตัวเราเองก่อน จะไปแสดงธรรมเรื่องอะไรถามตัวเองว่า เราได้ฝึกเรื่องนั้นแล้วหรือยัง ได้สั่งสมเรื่องนั้นเป็นนิสัยแล้วหรือยัง นะครับถ้ายังให้รีบทำซะ เพราะเราสามารถประพฤติปฏิบัติธรรมข้อนั้นได้นะครับ ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถบอกวิธีการได้โดยละเอียดนะครับ ตอนนี้ ข้อปฏิบัติของนักแสดงธรรมที่ต้องระมัดระวังคือ 1. ต้องแสดงธรรมไปตามลำดับ 2. ต้องอ้างเหตุอ้างผลให้ผู้ฟังเข้าใจประเด็นในการแสดงธรรมที่ขาดไม่ได้คืออะไรครับ คือ 1. ธรรมะที่แสดงนั้นมีนิยามหรือความหมายว่าอย่างไร 2. ทำไมถึงต้อง ประพฤติปฏิบัติธรรมข้อนี้ 3. ถ้าจะประพฤติปฏิบัติธรรมข้อนี้จะทำอย่างไร และข้อ 4 มันมีอานิสงส์อย่างไร อันนี้เป็นหัวข้อหลักที่ขาดไม่ได้ นะครับ โดยเฉพาะที่ขาดไม่ได้มากๆก็คือ ทำอย่างไรถึงจะมีธรรมะข้อนั้น ที่ทำจนเป็นนิสัย ทั้ง4ประการนี้อยู่ในเรื่องของการแสดงธรรมตามลำดับและการแสดงธรรมแบบเป็นเหตุเป็นผลนะครับ ต่อมา เป็นคุณธรรมของผู้แสดงธรรม เพราะการแสดงธรรมนั้นเป็นการแสดงธรรมที่แสดงด้วยความบริสุทธิ์ใจก็มีแสดงธรรมด้วยความไม่บริสุทธิ์ใจก็มีนะครับ แสดงธรรมด้วยความบริสุทธิ์ใจก็คือ หวังประโยชน์ของผู้ฟังธรรมเป็นหลัก อาศัยความเอ็นดูและไม่เห็นกับอามิสสินจ้าง อันนี้คือการแสดงธรรมของผู้ที่แสดงธรรมด้วยจิตที่บริสุทธิ์นะครับ เอาประโยชน์ของผู้ฟังธรรมเป็นหลัก ไม่เห็นแก่อามิสนะครับ ส่วนผู้ที่แสดงธรรมด้วยความไม่บริสุทธิ์เป็นอย่างไรครับ คือแสดงธรรมปรารถนาให้ผู้อื่นยกย่องชื่นชมในการแสดงธรรมของเรา อันนี้ผิดวัตถุประสงค์นะครับ ปรารถนาความยกย่องให้เกิดขึ้นกับตัวเอง อันนี้เรียกว่าการแสดงธรรมไม่บริสุทธิ์อาศัยประโยชน์ของผู้ฟังธรรมข้อที่ 4ไม่เห็นแก่อามิส และประการสุดท้ายการแสดงธรรมนั้นไม่กระทบตัวเองคือไม่ยกตน ไม่กระทบตนอื่นคือไม่หยิบยกคนอื่นมาตำหนิมาด่ามาว่าบนธรรมาสน์ ถ้าจำเป็นต้องยกตัวอย่างอย่าเอ่ยชื่อครับ คือบางทีเนี่ยไม่ยกตัวอย่างเนี่ย คนฟังไม่เข้าใจ พูดแต่หลักการไม่เข้าใจต้องบอกตัวอย่างแต่บอกตัวอย่างถ้าคนอื่นมีความเสียหายอย่าหยิบชื่อเข้ามา อย่าเอาชื่อเข้ามานะครับ ต่อมา ข้อควรระวังในการแสดงธรรมก็คือประการแรกอย่ากล่าวตู่พระพุทธพจน์ กล่าวตู่คืออะไรครับพระพุทธเจ้าไม่ได้ตรัสบอกว่าตรัส พระพุทธเจ้าตรัสบอกว่าไม่ตรัสอย่างนี้นะครับอันนี้เรียกว่ากล่าวตู่นะครับ สองต้องแสดงธรรมด้วยความสุภาพอย่าหยาบคาย อย่าไปตำหนิด่าว่าผู้ฟัง นะครับข้อที่3ประเด็นที่ขาดไม่ได้ในการแสดงธรรมก็คือ ทำไม ต้องมีธรรมะข้อนี้แล้วมันมีอานิสงส์อย่างไร นะครับ และเวลาแสดงธรรมให้มุ่งหวังว่า ข้อที่4นะครับ ธรรมะนั้นจะมีฤทธิ์มีอานุภาพอย่าจบแค่ความเข้าใจ จะมีฤทธิ์มีอานุภาพต้องกลายเป็นนิสัยให้ได้ เพราะนั้นไปแสดงธรรมแต่ละครั้งต้องบอกว่าจะทำอย่างไรเรื่องนี้ธรรมะข้อนี้จึงจะเป็นนิสัยได้ นะครับ ต่อมาคือการอานิสงส์ของการแสดงธรรมเป็นประเด็นสุดท้ายนะครับ ผู้ที่แสดงธรรมบ่อยๆนะครับหนึ่งได้ปัญญาแน่นอนเลยครับ เพราะต้องขบคิดต้องพิจารณาต้องทำการบ้านมาก่อนนะครับก็ทำให้แตกฉานในธรรมะเรื่องนั้นๆ นะครับ สอง อันนี้เป็นลักษณะมหาบุรุษนะครับจะทำให้มีผิวละเอียด ผิวประณีตงดงามนะครับ ข้อที่3ทำให้มีเสียงไพเราะ นะครับ มีเสียง ดุจท้าวมหาพรหมเป็นเสียงของ พระโพธิสัตว์ทั้งหลายที่ได้ลักษณะมหาบุรุษนะครับเกิดจากบุญแสดงธรรมและชักชวนคนทำความดีแล้วเรื่องการแสดงธรรมครับอานิสงส์ประการสุดท้ายนั้นเป็นลมหายใจของพระพุทธศาสนาครับ พระภิกษุที่สืบทอดอายุพระพุทธศาสนามาตามลำดับนั้น ท่านออกบวชด้วยความศรัทธา ถามว่าความศรัทธาท่านมาจากไหนครับ มาจากการได้ยินได้ฟังธรรมะของพระมหาเถระพระเถระ ที่เมตตาแสดงธรรมให้จนเกิดความศรัทธาเลื่อมใส ธรรมะนั้นได้เข้าไปอยู่ในใจ ไปให้ความเจริญเติบโตกับเม็ดพันธุ์พืชแห่งความศรัทธา เมื่อความศรัทธาเกิดขึ้น ก็อยากที่จะออกบวชอยากที่จะประพฤติปฏิบัติธรรมอยากจะบำรุงพระพุทธศาสนา เพราะฉะนั้นถ้าขาดการแสดงธรรม ก็คือสิ้นลมหายใจของพระพุทธศาสนานะครับ อันนี้เป็นอานิสงส์ของการ แสดงธรรมอย่างคร่าวๆอย่างย่อๆที่เหมาะสมกับเวลานะครับก็ท่านใดที่จะ ฝึกฝนอบรมตนเองในการแสดงธรรมก็จะเป็นบุญใหญ่นะครับให้กับตัวเองและเป็นประโยชน์กับพระศาสนาสืบต่อไป ขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ